5 4 3
สำหรับแขกรับเชิญที่ให้ความเมตตามาพูดคุยกับเราในวันนี้ ท่านคือพระอาจารย์จุมพลปุญญพโล หัวหน้าศูนย์ฝึกอบรมบุคลากร ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักเผยแผ่กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ครับพระอาจารย์ครับไม่ทราบว่าโครงการบัณฑิตอาสาฟื้นฟูศีลธรรมโลกนี้มีความเป็นมาอย่างไรบ้างครับ
คงต้องเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2553 นะตอนนั้นนี่ เรามีความคิดว่าเราจะต้องฟื้นฟูศีลธรรมโลกให้กลับคืนมาใหม่
ครับ
โดยเราเริ่มต้นจากโครงการอุปสมบทหมู่ 100,000 รูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยคือเราจัดทั่วทั้งประเทศเลย
ครับผม
และก็มีโครงการอื่นๆตามมาอีกอย่างเช่นโครงการบวชอุบาสิกาแก้วนออ่อน หลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยผลตอบรับดีมาก แล้วก็ทำให้เกิดความตื่นตัวในการฟื้นฟูศีลธรรมในชุมชนต่างๆทั่วประเทศไทย พอมาถึงปี 2554 เราจึงมีความคิดว่าเราน่าจะ หาบุคลากร รวมทั้งขยายงานในเรื่องของการฟื้นฟูศีลธรรมโลกให้กว้างขึ้นไปกว่าเดิมอีก จากนั้นมาจึงมีความร่วมมือระหว่างกัน จากคณะสงฆ์ทั่วทั้งแผ่นดิน ร่วมกับคณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎร ร่วมกับชมรมพุทธศาสนาสากลมูลนิธิธรรมกายและก็ภาคีอื่นๆเป็นต้น
ครับ
ตั้งแต่นั้นมาเราก็เริ่มจัดอบรมเพื่อพัฒนาบุคลากรที่จะเข้าไปช่วยเหลือในงานฟื้นฟูศีลธรรมโลกตามที่ต่างๆแล้วก็จนมาถึงปัจจุบันนี้เราก็เปิดมาเป็นรุ่นที่ 7 แล้ว
ครับผมไม่ทราบว่าความสำคัญของโครงการบัณฑิตอาสาฟื้นฟูศีลธรรมโลกนี้มีความสำคัญอย่างไรแล้วก็บุคลากรที่จะเข้ามาเป็นบัณฑิตอาสาฟื้นฟูศีลธรรมโลกนี้ครับต้องมีหน้าที่รับผิดชอบอย่างไรบ้างครับ
บุคลากรที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มีความรู้มีความสามารถจริงๆจึงจะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ต้องผ่านการอบรม
ครับ
และก็จะต้องมีคุณสมบัติโครงการนี้ก็เลยเป็นโครงการที่มุ่งเพื่อจะปลูกฝังคุณงามความดีให้เกิดขึ้นกับบัณฑิตทั้งหลาย แล้วก็ส่งเข้าไปทำหน้าที่ตามที่ต่างๆเขาเหล่านี้ซึ่งกำลังเป็นวัยรุ่นเป็นคนที่กำลังมีเรี่ยวแรงมีสติปัญญาเมื่อลงไปทำหน้าที่ตรงนี้แล้วก็จะทำให้การฟื้นฟูศีลธรรมโลกหรือโครงการต่างๆที่อยู่ตามที่ต่างๆทั่วประเทศไทยนี่เป็นไปได้ง่ายขึ้นนะ
พระอาจารย์ครับปกตินักศึกษาที่เพิ่งจบเป็นบัณฑิตใหม่ๆก็อาจจะมีความคิดว่าอยากจะไปทำงานข้างนอกไปทำงานประกอบธุรกิจแล้วก็ประสบความสำเร็จในอย่างที่ตัวเองใฝ่ฝันไม่ทราบว่าพระอาจารย์จะมีแนวทางอย่างไรแล้วก็อยากจะเชิญชวนนักศึกษากลุ่มนี้ยังไงบ้างครับให้ได้มา ทำงานพระพุทธศาสนาครับผม
คนเราเนี่ยถ้าจะประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมันคงต้องมองด้วยหลายๆมิติด้วยกัน คงไม่ใช่แค่ว่าใครเริ่มสตาร์ททำงานก่อนก็จะประสบความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยมันต้องมีความสุขในชีวิตด้วยอุปมาเหมือนคล้ายๆกับว่า มีดที่ทำมาจากเหล็กเนื้อไม่ดีเนี่ย ลับๆไปมันก็คมดี แต่พอเราเอามันไปใช้ฟันอะไรเนี่ยต่อให้เริ่มฟันก่อนเนี่ย มันก็ฟันไปได้ไม่นานสักพักเดี๋ยวมันก็บิ่นเพราะว่าเหล็กเนื้อมันไม่ดี ตรงกันข้ามกับเหล็กเนื้อดี
ครับ
เราลับจนกระทั่งมันคมแม้อาจจะช้าหน่อย ใช้เวลาสักหน่อย แต่หลังจากนั้นไปเราพอเอามันไปใช้เนี่ย มันก็จะฟันได้คมมากใช้ได้นานกว่า ฉันใดก็ฉันนั้นคนเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าเนื้อในมันไม่ดี คือหมายถึงว่าขาดคุณงามความดีในตัว พอถึงคราวเอาไปใช้ทำงานไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรมโอกาสจะประสบความสำเร็จมันก็น้อย เพราะฉะนั้นโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกตรงนี้ที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยของบัณฑิตอาสา จึงเป็นโครงการที่จะไปเติม คุณงามความดี ในตัวเขาซึ่งจริงๆในศิลป์นักศึกษาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่า ตัวเองยังขาดเรื่องตรงนี้อยู่มาก เพราะฉะนั้นการที่จะเติมคุณงามความดีในตัวเขาเข้าไปได้เนี่ย จึงเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกับเราพยายามสร้างให้เขากลายเป็นเหล็กเนื้อดี ซึ่งอนาคตต่อไปเขาก็จะมีความเจริญก้าวหน้าได้ง่ายขึ้น
และสำหรับรุ่น 7 นี้นะครับไม่ทราบว่าพระอาจารย์รับบัณฑิตอาสาจำนวนกี่คนแล้วก็เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยมีหน้าที่บทบาททำอะไรบ้างครับ
เรารับจำนวนไม่จำกัดเลยนะฮะสามารถสมัครเข้ามาได้เต็มที่เลยยินดีเปิดรับ
ครับ
เมื่อเข้ามาแล้วหลังจากอบรมไปแล้วเราก็ส่งไปตามที่ต่างๆแล้วแต่ว่าเข้ามาในช่องทางไหน
อืม ครับ
เช่นถ้ามาตามช่องทางของจังหวัดต่างๆในภูมิลำเนาที่เขาอยู่ ก็กลับไปช่วยงานที่ตรงนั้นซึ่งมีโครงการรองรับอยู่มากมายเลยอย่างเช่นโครงการบวชอุปสมบทหมู่แสนรูปเนี่ยเรามีตลอด ปีหนึ่งก็2 ครั้ง
ครับ
แล้วก็มีโครงการในการอบรมครู อบรมนักเรียนเด็กดีวีสตาร์ ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับการพัฒนาศีลธรรมทั้งสิ้นเลยในทุกๆกลุ่ม เพราะฉะนั้นก็จะมีงานหลากหลายด้านมากงานคอมพิวเตอร์งานธุรการ ก็จะไปรับบุญช่วยกันทำหน้าที่ในตรงนั้นตลอด1 ปีเต็มหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นทางเลือกที่น้องๆเหล่านั้นก็คงจะต้องเลือกทางของตัวเอง บางท่านอาจจะ กลับออกไป ทำงานข้างนอก แล้วก็ไปสร้างชีวิตของตัวเองอย่างที่ว่าเอาไว้ กับอีกทางหนึ่งก็คือมีหลายๆท่านที่ไปช่วยทำให้ ศีลธรรมความดีงามเกิดขึ้นกับโลกกลุ่มนี้ก็จะอยู่ต่อ ก็หมายความว่าเข้ามาอยู่ในโครงการในปีถัดไปได้เลย
ผู้ที่เข้ามาสมัครแล้วเนี่ยครับแล้วก็ได้เป็นบัณฑิตอาสาฟื้นฟูศีลธรรมโลกเรียบร้อยแล้วมีโครงการหรือว่ากิจกรรมพัฒนาบุคลากรอย่างไรบ้างครับ
เมื่อเขาเข้ามาสมัครแล้ว ก่อนที่เราจะให้เขาไปทำงานเนี่ยเราจะต้องจัดอบรมก่อน
ครับ
ก็มีระยะเวลาในการอบรมประมาณ1เดือนนะ
1 เดือนนะครับผม
ซึ่งคิดว่าน่าจะเพียงพอสำหรับในการที่จะทำให้เขาได้พัฒนาคุณงามความดีในตัวเขาอย่างถูกต้อง
ครับ คุณสมบัติหรือว่าใครเนี่ยครับที่สามารถสมัครได้บ้างครับผม
คนที่จะเข้ามาเป็นบัณฑิตอาสาฟื้นฟูศีลธรรมโลกได้นี้ เราก็กำหนดเอาไว้ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงที่เป็นจริงซะหน่อยคือเป็นผู้ชายจริงผู้หญิงแท้นะไม่มีความเบี่ยงเบนแล้วก็อายุระหว่างที่จบปริญญาตรีมาจนกระทั่งถึง33ปี
ครับผม
ยังเป็นโสดนะไม่ได้แต่งงาน
ครับผม แล้วไม่ทราบว่าคนที่สนใจติดต่อสมัครแล้วก็ช่องทางไหนบ้างครับ
ทางสองทางด้วยกันนะฮะ ทางแรกเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีศูนย์อบรมกระจายอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วซึ่งตรงนี้ก็กำลังรองรับงานในการฟื้นฟูศีลธรรมในโครงการต่างๆเพราะฉะนั้น บัณฑิตทั้งหลาย โดยเฉพาะน้องๆที่เพิ่งจบมาใหม่เนี่ย ก็สามารถที่จะเข้าไปในภูมิลำเนาของตัวเอง แล้วก็ไปสมัครจากที่ตรงนั้นได้ตามศูนย์อบรมของเราที่มีกระจายอยู่แล้วในทั่วประเทศ
ครับผม
อันนั้นก็เป็นช่องทางที่1อีกช่องทางหนึ่ง ก็เข้ามาสมัครที่วัดพระธรรมกายได้โดยตรงก็ให้มาที่เสา N29 สภาธรรมกายสากล
สำหรับในวันนี้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้เมตตามาเป็นแขกรับเชิญกับเราในวันนี้ขอกราบนมัสการครับ
เจริญพรจ้ะ
และสำหรับท่านที่สนใจนะครับสามารถติดต่อและก็โทรสมัครมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับแล้วอีกสักครู่ครับเราจะมาพบกับผู้ที่เข้าร่วมโครงการและก็จะมีประสบการณ์อย่างไรมาให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะครับอีกสักครู่พบกันครับ ตอนนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญทั้งสองท่านจากโครงการบัณฑิตอาสาฟื้นฟูศีลธรรมโลกครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับรบกวนช่วยแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมได้รู้จักกันหน่อยนะครับ
ค่ะก็ชื่อพี่ชมพู่นะคะ ชื่อจริงชื่อสลีนาเอี่ยมประชาค่ะ จบการศึกษาจากคณะรัฐศาสตร์สาขาการระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ตอนนี้รับบุญอยู่ที่กองอบรมธรรมทายาทนานาชาติค่ะสำนักต่างประเทศ
ครับครับอีกท่านหนึ่งครับ
ค่ะชื่อรุ่งอรุณราศีค่ะ ชื่อเล่นชื่อดาวค่ะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ ปัจจุบันรับบุญอยู่ที่ศูนย์ฝึกอบรมบุคลากรสำนักเผยแผ่ค่ะ
ครับพี่ชมพู่กับพี่ดาวนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันครับไม่ทราบว่า
ค่ะพี่ชมพู่
ได้เข้ามาเป็นบัณฑิตอาสาฟื้นฟูศีลธรรมโลกเนี่ยไม่ทราบว่าตอนนั้นเนี่ยตัดสินใจอย่างไรแล้วก็ทำไมถึงอยากมาเป็นครับผม
ช่วงนั้นได้ลาออกจากงานมาค่ะ แล้วก็ได้ดูรายการโครงการบัณฑิตอาสารุ่นที่3อะค่ะ แล้วก็เกิดความสนใจคิดว่าเราน่าจะทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมได้มากกว่านี้ค่ะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าสนใจที่จะเข้าโครงการค่ะ
แล้วสำหรับพี่ชมพู่อะครับผม
ค่ะพี่ก็คล้ายๆพี่ดาวค่ะก็คือเคยทำงานข้างนอกมาก่อนค่ะทำงานธนาคารเกี่ยวกับด้าน Import Export นะคะแต่ว่าชีวิตมันก็รู้สึกว่า นอนดึก <laughs> ตื่นเช้าข้าวไม่ได้กินรู้สึกว่าชีวิตแต่ละวันของเรามันเหมือนเดิมๆค่ะขึ้นรถไฟฟ้ารีบวิ่งมาราธอนไปทำงานให้ทันทุกวันก็ต้องเจอกับปัญหาเจอกับลูกค้าเจอกับความวุ่นวายชีวิตประจำวันเราจะได้อยู่กับบุญหรือว่าจะได้ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมเนี่ยมันน้อยมากอะค่ะก็เลยหาสิ่งอื่นดีกว่าไหมที่มันอยู่ที่ดีกว่าเดิมอะค่ะ
ครับ เข้ามาเจอเนี่ยโครงการนี้ต้องพบเจอกิจกรรมหรือว่าต้องพบเจออะไรบ้างครับผม
วันแรกที่เข้าอบรมของโครงการก็รู้สึกว่า ปกติไม่เคยนอนที่นอนแบบว่า <laughs> เหมือนเสื่อขนาดนี้ค่ะ
ครับ
ไม่เคยนอนที่นอนต่ำขนาดนี้ กิจกรรมทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงเลยอะค่ะ ก็คือเริ่มฝึกนิสัยของตัวเราเองใหม่ พอฝึกไปเรื่อยๆประมาณเดือนนึงอะค่ะ ก็เริ่มคุ้นเคยแล้วก็เริ่มชินนะคะเริ่มมีความสนุกแล้วก็อยู่กับเพื่อนๆค่ะ
ก็เป็น
อยู่กับหมู่คณะก็ทำให้รู้สึกว่ามีกำลังใจในการฝึกตัวเองเนี่ยค่ะ
ครับแล้วก็สำหรับพี่ชมพู่อะครับ
ได้ใช้ความรู้ที่เราเรียนมาค่ะในการเผยแผ่พุทธศาสนาไป 208 ประเทศทั่วโลกกองอบรมธรรมทายาทนานาชาติค่ะก็กำลังจะมีการสร้างศูนย์ฝึกอบรมพุทธบุตรนานาชาติหน้าที่ที่นี้ค่ะก็จะเป็นที่ที่จุดเริ่มต้นในการฝึกพระธรรมทายาทที่ท่านจะไปเผยแผ่ ในแต่ละประเทศของท่านเองนะคะ
จากการที่เข้ามาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับไม่ทราบว่ามีความประทับใจอะไรเป็นพิเศษไหมครับอยากช่วยเล่านิดหนึ่งครับ
การทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงศูนย์ฝึกอบรมบุคลากรใช่ไหมคะ เราได้ฝึกอบรมอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็เท่ากับว่าเราได้เป็นการฝึกตัวเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เรามีช่วงระยะเวลาที่ ได้อยู่ตรงนี้อย่างต่อเนื่อง สามารถที่จะ พัฒนา ห้าห้องชีวิตของเราได้อย่างเต็มที่อะค่ะ ทำให้รู้สึกว่ามีความประทับใจที่เราได้สามารถถ่ายทอดสิ่งดีๆให้กับ คนที่เข้ามาอบรมอะค่ะ
ครับแล้วก็ในส่วนของพี่ชมพู่ครับไม่ทราบว่ากิจกรรมหรือว่าภาพความประทับใจที่สุดเมื่อเป็นบัณฑิตอาสานี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ปีที่แล้วอะค่ะได้มีโอกาสจัดงานบวช
ครับ
ของธรรมทายาทนานาชาตินะคะ iDrop 11 นะคะ
อืม ครับผม
ก็ประทับใจภาพของพิธีกรรมงานบวชที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างเช่นขอยกตัวอย่างความประทับใจนะคะตัวอย่างของผู้เข้าอบรมเนี่ยค่ะ อย่างมีท่านหนึ่งบินมาจากอเมริกาใต้อะค่ะ
อื้อฮือครับ
เสียค่าตั๋วเครื่องบินเป็นแสนๆเพื่อมาอบรมกับเรา1เดือนซึ่งมันทำให้สะท้อนว่า
ครับ
พระพุทธศาสนาเป็นของที่ดีจริงอะค่ะแล้วก็ที่นี่แหละทุกคนจะต้องมาที่วัดพระธรรมกายของเราเพื่อมาศึกษาพระพุทธศาสนาค่ะ
อืมครับก็ได้เรียกว่าต้องเจอกับนานาชาติ
ใช่ค่ะ
ชาวต่างประเทศเยอะมากมายก็เป็นประสบการณ์ที่ได้ฝึกภาษาด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ฝึกภาษาค่ะ
แล้วก็โครงการนี้เนี่ยได้ให้อะไรกับชีวิตของเราบ้างครับ
ไปเยอะเลยค่ะก็พี่ดาวก็เป็นพี่เลี้ยงของพี่ชมพู่ด้วยนะคะ
อืม อ๋ออันนี้เป็นพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงกันมาก่อน
ใช่ค่ะเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีแล้วก็
ครับผม
สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือยังประทับใจอยู่จนทุกวันนี้ก็คือในช่วงระยะเวลา1เดือนนะคะแม้ว่าจะเป็น ช่วงระยะเวลาสั้นๆเมื่อเทียบกับช่วงระยะเวลาที่อีก1ปีที่เราจะต้องอยู่ในโครงการนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเป็นความประทับใจที่ไม่ลืมเลยทั้งมิตรภาพความสุข อยู่วัดเนี่ย คุณธรรมของตัวเรามันเพิ่มขึ้นนะคะอยู่ข้างนอกเนี่ยก็คืออยู่บ้าน หางานทำเงินทำมาหากินนะคะแต่ว่าห้องชีวิตนี่ก็คือไม่ได้เลย <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือมีคนทำให้หมดตลอดอยู่ที่นี่เนี่ยก็ได้ฝึกฝนอบรมตนเองอะค่ะ
อืม ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ฝึก
ดูแลตัวเองแล้วก็เป็นต้นบุญต้นแบบให้กับคนอื่นๆให้กับสาธุชนด้วยค่ะ
กิจวัตร ครับแล้วก็บอกอะไรกับน้องๆที่กำลังจบใหม่ในส่วนของโครงการบัณฑิตอาสานี้ได้ให้ช่วยเชิญชวนน้องๆกันหน่อยนะครับ
อยากให้น้องๆเนี่ยได้มาลองเข้าโครงการดูอะค่ะแล้วจะรู้ว่า มันเหมือนกับการตอกเสาเข็มอะค่ะพื้นฐานรากฐานเนี่ยสำคัญที่สุดเลยใช่ไหมคะถ้าเราตอกได้ลึกทำให้มันมั่นคงแข็งแรงเนี่ยโอกาสที่จะต่อยอดเนี่ยก็จะดีก็จะมีได้มากก็คือช่วงระยะเวลา1ปีกับช่วงระยะเวลาที่เหลือที่น้องๆจะทำงานเนี่ยเมื่อเทียบกันมันนิดเดียวอะค่ะอยากให้น้องๆเนี่ยมาเข้าโครงการด้วยกันเยอะๆแล้วจะรู้ว่าโครงการนี้เนี่ยมีดีกว่าที่พี่ๆนำมาพูดอีกเยอะอะค่ะอยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเองด้วย
ครับ อืม อืม ก็สุดท้ายนี้ครับไม่ทราบว่ามีความภาคภูมิใจอะไรที่ได้มาทำหน้าที่ตรงนี้บ้างอยากจะให้ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
สิ่งที่ได้จากตรงนี้นะคะก็คือว่า ทำให้ เรามีความปลื้มปิติใจมากๆเลยค่ะกับสิ่งที่เราคิดว่าโอ้โฮมันเป็นสิ่งที่ยากอะค่ะแต่ถ้าเราทำได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะความปิติใจมันจะเกิดขึ้นอย่างมากมายแล้วก็กำลังใจจะเกิดขึ้นอย่างมากมายเลยค่ะเพราะว่าเรามีเพื่อนนะคะแล้วก็หมู่คณะที่จะไปพร้อมๆกันน่ะค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับทั้งพี่ดาวแล้วก็พี่ชมพู่นะครับที่ได้มาแลกเปลี่ยนเพื่อให้ท่านผู้ชมคนที่สนใจจะได้มีโอกาสเข้ามาเป็นบัณฑิตอาสาฟื้นฟูศีลธรรมโลกก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และนี่คืออีกหนึ่งโครงการดีๆที่จะมาทำให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในการฟื้นฟูศีลธรรมโลกสำหรับช่วงคิดใหญ่เปลี่ยนโลกในวันนี้ต้องจบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ